ม่นว่าฝันดีคักว่าสั่นละงวดวังหันเขาเทิงบนเทิงล่างเนาะ
แม่นค่ะ
เทิงเจ็ดแปดกับเก้าแปดเนาะค่ะน้ำมนต์ไหมาเขาเทิงบนเทิงล่างบ่พลาดท่านผู้ชมตามตองวดนี้เนาะค่ะงวดนี้น้ำมนต์ว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันแนวใดคะ
แม่น ฝันเห็นพ่อนั่นแหล้ว พ่อเพิ่น อั่น ก็พ่อเพิ่นนั่งกินข้าว เพิ่นก็ปั้นคำข้าวใส่ ปั้นคำข้าวเป็นตัวเลขวางไว้ให้ เพิ่นว่ามาเด้อ
อืม
มากินข้าวเพิ่นว่า บัดเพิ่นปั้นคำข้าวให้แล้ว โอ๊ย พ่ออิ่มพ่อสิเมือก่อนเด้อเพิ่นว่า จักเพิ่นเพิ่นกินกับไผดอกสองคน
ค่ะ อืม
บ่รู้แต่บ่แม่นบ้านน้ำมนต์ดอก
ค่ะ
อั่น เพิ่นว่าพ่ออิ่มแล้วพ่อไปก่อนเด้อมนต์เด้อเพิ่นว่า บาดเพิ่นก็ไปเลย เพิ่นเพิ่นก็ปั้นแต่คำข้าวเป็นตัวเลขให้อยู่ฝากองข้าวหั้นแหล้ว
อืม ตัวไหนคะ
อั่น ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แม่น
อืม
เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันเด้อ
ไม่ให้ให้กลับหัวเอา
แม่น
อายุเพิ่นตอนเสียล่ะคะ
ห้าสิบปี
ตอนเพิ่นเสียชีวิตห้าสิบปีเนาะค่ะ
แม่น แม่นจ้ะ
อายุของเพิ่นถ้าให้แนวทางน้ำมนต์สิให้ตัวใดนอ
ก็ อั่น ศูนย์หกสองแหละ
ศูนย์หกสองแต่ว่าผีพอให้ก็คือศูนย์เก้าสอง
แม่น แม่น แม่นจ้ะ
ให้กลับหัวเอา
แม่น กลับหัวเอา
อายุของเพิ่นห้าสิบปี ตอนเสียชีวิตเนาะค่ะ
แม่น
แนวทางในงวดนี้ขอให้ได้โชคใหญ่กับน้ำมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณ